คาถามหาละลวย ท่องคาถามหาละลวยนี้ห้าจบ เสกเป่าใส่เครื่องดื่ม หรือขนมหวานให้คนที่ถูกเอ่ยชื่อในคาถานี้กิน คนโบราณเชื่อถือกันนักว่า เมื่อเขาหรือเธอกลับบ้านแล้ว ในใจจะมีแต่ใบหน้าคุณลอยวนเวียนอยู่ตลอดเวลา ในใจจะโหยหามิเป็นอันอยู่นิ่งได้ ต้องกลับมาพบหน้าคุณอีกครา นะละลวยหันตวา โมมัวเมาพุทธพาตัว เอ่ยชื่อ มาหากู ทาสมสู่ยะอยู่ด้วยกันจนตาย นาสังสิโม สังสิโมนา สิโมนาสัง โมนาสังสิ โอมเพียง